A
A
A อะไรคะ
A
A ant มดสอง
B
B
Bear
bear หมีนะคะ ตัวที่สาม C อะไร
Cow
C cow
วัว
วัวนะคะวัวตัวเมีย D
Dog
dog สุนัขนะคะ
Elephant
E อะไร E อะไร
Elephant
elephant ช้าง ต่อไป ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร
F
ตัว F นะคะ F frog
F หมาจิ้งจอก
อ่าสุนัขจิ้งจอก ตัวอะไร
G
ตัว G ใช่ไหม G อะไรคะ
Giraffe
ยีราฟนะคะยีราฟ ตัว
H
H H H hen
Hen
H hen นะคะ hen แม่ไก่ ตัว
T
T Ti
Tiger
Tiger คือ เสือตัว ตัวอะไร ตัว J J อะไร Joker Joker คืออะไรคะ
ตัวตลก
ตัวตลก อ่า ต่อไป
K
K Koala นะคะ Koala ตัว อะไร ตัว L Lion อ่า Lion สิงโต ตัว M M อะไร Monkey คือลิง ตัว N N อะไร Nest Nest รังนะคะรัง ต่อไป
O
O คือ Owl Owl นกฮูกนะคะ ตัว P คืออะไร
Pig
Pig หมูนะคะ pig หมู
Q
Q คือ
Queen
พระราชินี
Queen พระราชินี ตัว
R
R
ตาย
Rabbit กระต่าย ตัว
S
S
Sheep
Sheep
แกะ
แกะนะคะ ตัว
I
I Ice cream ตัว
U
U Umbrella
Umbrella.
ร่มนะคะ ตัว
V
V Violin
Y
ตัว
A M
W
W
วาวนะคะวาวปลาวาฬนะคะ whale whale อ่า whale ปลาวาฬ
X
ตัว X
X
Xylophone
โคนระนาดฝรั่ง
ระนาดฝรั่งนะคะ ตอบทุกคนนะ ไม่ใช่ง่วงเหงาหานอน ตัว
Y Y โยโย่
Y โยโย่นะคะ ลูกดิ่งนะตัว
Z
Z คือ อ่านว่า
ซู
zoo zoo คืออะไร
สวนสัตว์
สวนสัตว์นะคะ อันนี้สีอะไร
สีส้ม
สี เออ ทุกคนจะตอบว่าส้มหมดเลย Red คือสี
สีแดง
สีแดงนะคะ ตัวอย่างเช่น frog นะคะสุนัขจิ้งจอก
Pink Pink
Pink สี
ชมพู
ชมพู ตัวอย่างเช่นอะไร Pig หมูสีชมพู pink
Green
Green สีอะไร
สีเขียว
สีเขียวนะคะ
อย่างแมว
Blue
ฟ้า ฟ้า
อ่า blue Elephant ม้า
Yellow Yellow
Yellow คือสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองนะคะ
Blue
Purple
โม่วง
สีอะไร
สีม่วง
สีม่วงนะคะ อ่า โอเค ตรงนี้เสร็จแล้ว ใครอ่านอันนี้บ้าง
โอ Buffalo
Buffalo คือ
ควาย
Y อันนี้อะไร Peacock
Peacock นก
นกยูง อันนี้
Chicken
Chicken
ไก่
ไก่ อันนี้
ปลา
Squid
Squid ปลาหมึก
Squid ปลาหมึกนะคะ อันนี้เคยผ่านมาแล้ว นกยูงอ่ะ อ้าว นกยูง
Cat Cat
ฮะ
แมว
Cat แมว อันนี้ Rhinoceros นะคะ Rhinoceros แรด อันนี้คืออะไร ปู crab นะคะ crab ปูนะคะ
บี
นี่คือผึ้งภาษาอังกฤษอะไรผึ้ง
บี
Bee อ่ะเก่งมาก
ค้างคาว
Bat
Bat
bat ค้างคาวอ่ะ แกะอะไร ผ่านมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย sheep
สี่
sheep แกะ แมลงปอ แมลงปอ
ก็มันไม่อ่านเขา
Dragonfly dragonfly แมลงปอ dragonfly สิงโต อะไร
Lion
Lion สิงโต ปลา
Fish
fish อ่าเก่งมาก
Giraffe
อ่า giraffe นะคะ ช้าง
Elephant
elephant ค่ะเก่งมาก ม้าลาย zebra
Zebra
ม้าลาย แพะ
Deer
goat นะคะ
Goat
goat goat แพะ แพนด้า แพนด้าคืออะไร แพนด้า
Panda
ม้าอะไรม้า
Horse Horse
horse horse ม้าเก่งมาก วัว
Cow
cow วัว ผีเสื้อ ผีเสื้อ butterfly
Butterfly
อ่าแมลง แมลงเต่าทอง ladybug
Ladybug
ladybug อ่ะพูดตามนะคะหอยอะไร shell
Shell
อ่า shellfish shellfish นะคะหอย กบอะไร frog
Frog
frog กบ กระรอก squirrel squirrel กระรอก กลับมาที่เดิมยัง ostrich
Ostrich
ostrich นะคะนกกระจอกเทศ หงส์ล่ะ swan นะคะ swan จิงโจ้ kangaroo
Kangaroo
kangaroo นก
Bird Bird
bird อ่านก hippo hippo ก็ฮิปโปเนาะ มาทางสวนสัตว์หรือยังกวาง
Deer Deer
deer deer กวาง อันนี้ล่ะ
เต่าที่ชา
tortoise นะ tortoise เต่า
ทอทัส
tortoise อ่า
เต่า
eagle
Eagle
eagle นกอะไร
นกอินทรี
ยุงอ่ะ ยุงมีเยอะ ต้องจำชื่อมันได้ ยุง mosquito
Mosquito
mosquito เป็ด เป็ด duck
Duck
duck เสือ
Tiger
tiger มด
Bee
ant ant งู
Snake Snake
snake อ่า เก่งมาก จระเข้ crocodile Crocodile.
Pig. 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 Pig.
Pig หมู
Pig. Dog.
Dog กลับมาที่เดิมยัง Rat.
Rat.
Rat หนู อันนี้อะไร Goose. Goose ห่าน อันนี้ Shrimp. Shrimp กุ้งนะคะ อันนี้อะไร
Bear.
Bear หมีอ่ะเก่งมาก กลับมาที่เดิมแล้วเนาะ Buffalo อ่ะเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยอ่ะครั้งต่อไปก็จะเป็นคำใหม่นะคะ